เวลาที่รูปรูปหนึ่งเกิดวิธีที่จะรู้ว่ารูปนั้นดับเมื่อไหร่ ไม่สามารถจะเอาอย่างอื่นมาวัดหรือมาเทียบได้ต้องเอาสิ่งที่สั้นกว่านั้นก็คือเอาอายุของจิตเนี่ยค่ะมานับว่ารูปรูปหนึ่งจะมีอายุยืนยาวเท่าไหร่เพราะรูปมีอายุมากกว่าจิตนะคะ จิตต้องดับไปก่อน ถึงเกิดพร้อมกันนะคะจิตดับไปก่อนและรูปนั้นนะคะก็ยังคงไม่ดับจิตเกิดดับไป17ขณะ รูปรูปนั้นดับไม่ต้องเรียกภวังค์ไม่ต้องเรียกสัมปฏิจฉันนะไม่ต้องเรียกอะไรรูปนั้นก็มีอายุเท่ากับจิตเกิดดับ17ขณะ แต่ในการที่จะมีการเห็นแต่ละครั้งเนี่ยค่ะก็หมายความว่าในขณะของรูป17ขณะที่ยังไม่ดับ จะมีจิตอะไรเกิดบ้างที่จะทำให้มีจิตเห็นจิตได้ยินจิตได้กลิ่นจิตลิ้มรสจิตรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสได้โดยอาศัยรูปซึ่งสามารถกระทบทวารหรือปสาทะแต่ละอย่าง พอกระทบแล้วเนี่ยนะคะ รูปเกิดแล้วกระทบทันทีรูปนั้นจะมีอายุเท่ากับจิตเกิดดับ17ขณะ ถ้าเป็นภวังค์ไปเรื่อยๆจนหมด หรือว่าจนถึงแล้วแต่ว่าจะเป็นขณะไหนก็ตามต้องดับแต่ว่าปกติชวนะจะไม่เกิดเพียง1หรือ2หรือ3หรือ4ขณะ เพราะฉะนั้นก็จะมีอายุของรูปนะคะที่ต้องเหลือถึง7ขณะ ชวนะจิตจึงจะเกิดได้มิฉะนั้นก็เป็น โวฏฐัพพนะ ซึ่งก็ต้องไม่ถึง7ขณะแน่นอน ก็เป็นการที่แสดงให้เห็นว่าเวลาที่รูปกระทบปสาทะหนึ่งปสาทะใดวิถีจิตจะเกิดมากน้อยตามอายุของรูปถ้ารูปดับไปแล้ววิถีจิตก็เกิดไม่ได้ แต่ขณะที่จักขุวิญญาณเกิดนะคะรูปยังไม่ดับ สัมปฏิจฉันนะจิตเกิดรูปยังไม่ดับสันตีรณจิตเกิดรูปยังไม่ดับถ้าใกล้จะดับนะคะ ไม่ถึง7ขณะ โวฏฐัพพนะก็เกิดแล้วก็เกิดอีกแล้วก็เกิดอีกก็ได้จนกว่ารูปจะดับ ก็เป็นเรื่องของแสดงอายุของรูปกับแสดงกิจของจิตค่ะว่าจิตไหนสามารถที่จะเกิดขึ้นเมื่อมีการกระทบทางตาหนึ่งทวารแล้วด้วยนะคะจะเป็นปัจจัยให้จิตเกิดขึ้นทำกิจอะไรบ้าง